ซูมลุคชิลชิลลิซ่าBLACKPINKเดินทางมาไทย CELINE ทั้งตัวราคาโหด ทำสนามบินอินชอนเกาหลีใต้ครึกครื้นแต่เช้าเลยเมื่อล่าสุดซุปตาสาวลิซ่าBLACKPINKกำลังเดินทางมาประเทศไทยอีกครั้งซึ่งบรรยากาศที่สนามบินเมื่อเช้าที่ผ่านมามีทั้งสื่อหลายสำนักรวมไปถึงแฟนคลับมารอส่งลิซ่ามากมาย สำหรับลุคการแต่งกายของลิซ่าในครั้งนี้ก็ดูชิลๆเพราะเธอสวมใส่เป็นเสื้อแขนยาวกางเกงวอร์มขายาวจาก แบรนด์ CELINE สะพายกระเป๋าและสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวแต่เห็นชิลๆแบบนี้แต่เมื่อดูราคาแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆแจ็คเก็ต pants bag N A sneaker 38,500 บาท 1,100 ดอลลาร์ bag 27,000 บาท 755 ดอลลาร์ bag ลาด 36,000 บาท 995 ดอลลาร์ travel bag 89,000 บาท 2,300 ดอลลาร์ ราคารวมลุคนี้จะอยู่ที่ราวๆ 190,500 บาท